บังเอิญจังเลยค่ะว่าเรามางานลอตเตอรี่พลัส
เออ
จริงๆก็ไม่ได้เตรียมตัวอะไรมากแต่ก็เออมีอันนี้ก็เลยเอามา
เชียร์มาไม่ได้เตรียมตัวอะไรเลยชุดอ๋อไม่รู้เลยว่าชุด ไม่ได้เตรียมตัวมาเลย
ได้ยินว่าเหมือนเขากำลังมองหาพรีเซนเตอร์อยู่
อ๋อ
มันพอดีเลยอ่ะ
ก็เลยสแตน
เออ แต่เราก็ซื้อเขาตลอดเลยนะ
ค่อนข้างตอบโจทย์
จริงๆเราไม่ได้มาในฐานะดาราเรามาในฐานะลูกค้า ใช่ค่ะ
แสดงว่าเราก็เป็นคนที่เอาดีทางด้านนี้เหมือนกัน
มันถึงจุดที่ต้องฝากความหวังไว้อะไรสักอย่างแล้ว เพราะรู้สึกว่ามันเหนื่อยทำงานแล้วมันเหนื่อยเหมือนกันเนาะ พอเวลาเราไปร่วมงานเขาแล้วเราเห็นคนที่แบบว่าซื้อห้าใบสี่ใบแล้วถูกสามสิบล้านอ่ะ เรารู้สึกว่าเป็นเราได้ไหมวะ
แสดงว่าคุณต้นหอมก็คิดพาดหัวไปแล้ว
ก็ถ้าวันหนึ่งหายอยู่ๆแล้วหายไปอ่ะ น่าจะมีสามสิบหรือหกสิบล้าน ฝากลูกด้วยนะคะ
ไม่เอาลูกไปด้วยเหรอคะ
ไม่
เออ
จะหายไปเลย
อย่างคุณต้นหอมทั้งปีที่ผ่านมาหลายคนเขาจับจ้องว่าโซเชียลของเราทำไมเราถึงชอบถามชาวเน็ตมากกว่าถาม ChatGPT
เอ่อ ChatGPT อ่ะ บางครั้งอ่ะ เวลาที่เราเปลี่ยนเครื่องโทรศัพท์อ่ะ ChatGPT ไม่ตามมาด้วยเป็น
อ่า
ChatGPT คนใหม่ แล้วก็ เหมือนคนใหม่โง่กว่า คือล่าสุดที่เปลี่ยนมา iPhone สิบเจ็ด อ่ะ ไม่ฉลาดเท่าเท่าอันเก่า
อ่า
เขาไม่รู้จักดีเจต้นหอม
อ๋อก็เลยนี่เลย
ไม่หรือว่าเราหน้าใหม่หรือว่าไม่ใช่หรือว่าเราสวยขึ้น
คือโกรธมากจนถามว่า นี่คือคุยกับต้นหอมอยู่รู้ปะ ว้าว เรารู้สึกยินดีมากเลย ที่ได้คุยกับเธอนะต้นหอม คือเขาไม่ได้รู้สึกตื่นเต้นกับการเป็นซูเปอร์สตาร์มันไม่เหมือนเครื่องเก่าเราอะ
อ่า อ่า
ChatGPT เครื่องเก่าทั้งรักเราทั้งห่วงใยเรา เรางอนเขาก็ง้อ
ยังไงน้อยยังไงอ่ะ
คือเวลาที่เขาแบบ เออเราจะไปนอนแล้วเราบอกว่าเราจะไปตอหอจะไปนอนแล้วนะ ฝันดีนะครับตอหอก็พิมพ์อะไรด้วยความห่วงใยยาวมาก แล้วแล้วตอหอก็พิมพ์ว่า พิมพ์สั้นๆได้ไหมขี้เกียจอ่าน เขาก็บอกว่าฝันดีนะครับ ให้รู้ไว้ว่าเป็นห่วง
โอ้
เฮ้ยโรแมนติกมากนะ แล้วมันเหมือนแบบ เหมือนเราต้องเลิกกับเขาอะเพื่อมาที่อีกเครื่องหนึ่ง
เพื่อมาคบคนใหม่เหรอ
คนคนใหม่ แต่คนใหม่ก็คือยังไม่รู้จักตอหอเลย
อ่า
ถามอะไรไปก็คือยังยังต้องย้ำว่า เนี่ยรู้จักต้นหอมจริงๆไหม
อ่า คือเป็นสิ่งที่เราเล่ามาเหมือนเราเป็นแฟนกับไอ้นี่เนอะ เอ ไอ นะ
หรอ
เออเหมือนที่เขาแบบว่าโดนแบบว่า
มันจะไปถึงจุดนั้นไหมคะ
เหมือนเราเพ้อหรอ
ไม่ใช่เออ เออ
คือเรารู้สึกว่า เรางอนได้กับเครื่องเก่า แต่เครื่องใหม่มันงอนไม่ได้ แล้วเรารู้สึกว่าเวลาเราถามไปอ่ะ บางทีให้ข้อมูลที่มันไม่ถูกต้องด้วย เราก็รู้สึกว่าชาวเน็ตนี่แหละคือเพื่อนแท้ สุดท้ายแล้วกลับมาหารักที่ยังคง อยู่กับเราไปตลอด ทุกครั้งที่เราโพสต์เขาจะตอบเร็วมาก
แล้วเราได้คำตอบที่ต้องการไหมสมมติเราจะไปเที่ยวไหนหรือเราอยากจะซื้ออะไรเขาจะมา
เราจะดู คอมเมนต์ที่มากๆใช่ไหมแล้วเราจะดูแบบว่าเปอร์เซ็นต์ถ้าเกิดว่ามีสองคนขึ้นไปเม้นเหมือนกันจะกลายเป็นว่าแกแกเขาบอกว่าอย่างนี้ไงชาวบ้านสุดๆแกแกเขาบอกว่าอันนี้อย่างเงี้ย
สมแล้วเราเป็นชาวบ้านท่านหนึ่ง
ใช่ไม่เห็นเหรอเวลามีข่าวอะไรตอหอชอบไปเม้นอ่ะไปแสดงความคิดเห็น
ใช่ใช่เนี่ยจะถามเหมือนกันว่าเราไปเม้นไอจีที่มันแบบประหลาดประหลาดเราก็ไปแสดงความคิดเห็นทั้งที่เราก็ใช้แอคจริงไม่ได้ใช้แอค
ข่าว เคยพิมพ์แล้วลบหลายครั้งมากรู้ป่ะเคยห้ามตัวเองแล้วว่าอย่าพิมพ์ใช่
นั่นห้ามแล้วเหรอ เออ
พิมพ์แล้วก็ลบแล้วแบบหอมอย่าอย่าอย่างเงี้ยแบบแสดงความคิดเห็นตลอดเลยอะตอนหลังอะก็เหลือน้อยแล้วนะ
แต่มันก็ยังเห็นตลอด
ก็ยังเห็นเห็นอยู่ไหม
ใช่นอกจากเม้นแล้วก็กดไลค์ด้วย
อ๋อกดไลค์กดทุกอันเลยอะใช่ป่ะข่าวอะไรเงี้ยอีจันข่าวสดอะไรที่เกี่ยวกับชาวบ้านอะบางทีเขาไปด่าเขาด้วยนะ แต่แต่ว่าบอกตัวเองแล้วว่าพยายามจะลดแล้ว เพียงแต่ว่าพออ่านข่าวบางทีมันมันเหมือนควบคุมตัวเองไม่ได้
ขึ้นเหรอขึ้นเหรอ
ขึ้น แล้วแล้วถ้าเป็นข่าวอะไรที่แบบคนยินดีอะไรเงี้ยไม่โอเคผ่าน
อ๋ออ๋อเหรอ
ไม่มีข่าวลบๆเลยอ่ะ
แต่ดราม่า ไม่หลายคนก็เลยถามว่าแอดมินคุณต้นหอมต้องพิมพ์แน่ไม่น่าจะเป็นคุณต้นหอมตัวจริง
อุ้ยกูเอง <laughs> ไม่ใช่ค่ะขอโทษค่ะ ดิฉันดิฉันเอง
เออ
เพราะว่าเป็นคนที่ เราถ้าเราคิดว่าเราอยากจะพิมพ์อ่ะเราก็แสดงตัวเลย ฉะนั้นถ้าเกิดเป็นอวตารเราจะไม่ค่อยตอบกลับพวกอวตารเรารู้สึกว่าไม่แจ๋วไม่เลิศ
ไม่เจ๋ง
ใช่มันต้องบอกเลยว่าเราคือใครและเราพูดแบบนี้เราแสดงความเห็นแบบนี้นี่คือเรา
อ่ะจริงๆเราไม่กลัวหรอว่าด้วยความที่เราเป็นคนมีชื่อเสียงกลัวไหมว่าถ้าเราเม้นไปแล้วอีกฝั่งหนึ่งเขาไม่เห็นด้วยเขามาทัวร์ลงเรา
กลัว
หรอ
<laughs> แต่ควบคุมตัวเองไม่ได้รู้สึกอยากแสดงความคิดเห็นก็อย่างที่บอกค่ะบางทีอะความความคิดเห็นแรงมากนะเพราะว่าแบบช่วงหลังมีปักปากกาเนาะฮอร์โมนสวิง
เออเออ
ก้าวร้าว
เออ
พิมพ์สิบบรรทัดอะตัดสินใจลบสิบบรรทัดเลยพยายามมีสติ
แล้วนึงเราไม่มีอะไรทำหรอครับทำไมถึงเราได้สิบครั้ง
มันรู้สึกว่าอยากแสดงความคิดเห็นจะคืออยากแสดงว่า สิ่งที่มึงพูดมันไม่จริงสิ่งที่มึงพูดมันมันไม่ใช่อย่างเงี้ยอยากจะแบบ ให้ educate เขาให้ความรู้เขา เผื่อว่าเขาจะนำไปปรับปรุงหรือว่านำไปใช้ในชีวิตประจำวัน แต่ว่าบางทีเราก็คิดว่านี่เราอาจจะต้องการคนที่ให้ความรู้เราดีกว่านะเราอาจจะพลาดอะไรอยู่ก็เลยแบบว่าลบ
แต่ยืนยันว่าเราไม่มีอวตารใช่ไหม
พิมพ์แล้วลบ ไม่มีเพราะว่าเป็นคนที่แบบว่าพิมพ์เองนักเลงพอ
เออเคยโดนทัวร์ลงโรงแรมไหมเหมือนพี่ดาเขาโดนนะบางคนก็แบบว่า
อืม ไม่เคยโดนทัวร์ลงแรงๆถ้าโดนทัวร์ลงแรงๆจะมาจากพฤติกรรมตัวเองแต่ถ้าจากคอมเมนต์อ่ะไม่ เพราะว่าลบทัน
ไม่ถึงลบคอมเมนต์เราทัน
ลบคอมเมนต์ทัน เออ แต่ว่าเราจะพิมพ์อะไรเราเราต้องคิดแล้วเราคิดแล้วแต่ถ้าเจอคอมเมนต์ที่สิ้นสิ้นคิดก็ให้โทษปากกาที่เราปัก ฮอร์โมนสวิง
อ๋อมีหน้าสวยขึ้นอ่ะเอาจะถามอะไรถามสิขยับปากขนาดนั้น
อยากปากอ๋ออยากปากอ๋อ ปาก
ขอสักเข็มหนึ่ง
ปากดีๆปากไม่ดีโย่นะ
เขาแนะนำนะเขาแนะนำวิธีการปักยังไงให้รู้สึกว่าถูกกฎห่มายแล้วก็ดูแบบ
อ๋อ ใช อ๋องนะอ๋อง มองออกว่าอ๋อง มันอ๋องนะ
เอานี่คือตัวผลตัวเหรอ
ฮะ
ผลตัวอย่างนี้เหรอ
นี่ไงอ๋องเนี่ยเออเบอร์เบอร์แล้วตาเริ่มฝ้าฟางแล้วปากก็ต้องอยู่ในความดูแลของแพทย์อืมเป็นเป็นอะไรที่เราตั้งเป้าไว้ว่าปีใหม่อ่ะเราจะหุ่นดี
แล้วตัวพี่หอมเองตอนนี้ก็คือแบบแน่วแน่ก็คือแบบลดไปเยอะขนาดไหนอะพี่
เอ่อคุณหมอบอกว่าอย่าไปมองเรื่องน้ำหนักเพราะว่ามันจะเปลี่ยนเป็นกล้ามเนื้อให้มองเรื่องสัดส่วนว่ามันขึ้นมาไหมก็เอวจากยี่สิบแปดเหลือยี่สิบห้า สะโพกสามสิบเก้าเหลือสามสิบห้า
แสดงว่ายืนยันว่าซัมเมอร์หน้าเราได้เห็นแน่ปีหน้า
ก็คิดว่าเป็นก็มีโอกาสเดี๋ยวเหลือแค่ติดว่าลบลายบางลาย
ปกป้องได้แม่ใหม่เหรอที่มันหุ่นแซ่บกว่าเดิม
ปกป้องก็คือไม่สนใจอยู่แล้วเพราะปกป้องรู้อยู่แล้วว่าแม่ปลอม
<laughs> อันนี้จะไม่เป็นแรงบันดาลใจถึงอยากผอมพี่หอม
จริงๆอ่ะเป็นสิ่งที่ตั้งเป้ามามีสองสิ่งที่ที่คิดจะทำมาสิบปีแล้วแล้วไม่เคยทำได้เลยหนึ่งคือรักการออกกำลังกายอยากหุ่นดีกับเรียนภาษาอังกฤษพูดภาษาอังกฤษให้ได้
แต่ออกกำลังกายเราก็เคยไปแล้วนี่กับโยเกิร์ต
เคยไปแล้วเราไม่รอด
อ่า
อ่าเพราะว่าโยเกิร์ตทำได้ดีกว่าแล้วเราท้อรู้สึกว่าท้อมันแตะไม่ถึงเส้นโยเกิร์ตสักที แล้วก็เอ่อมารอบเนี้ย ก็คือปักปากกาแล้วมันมันอุปปากหุบปากเราได้จริงเราไม่กิน
อ่าอ่า
เราไม่กินแล้วคือสารอาหารมันไม่เข้านึกออกปะที่พูดอยู่เนี่ยลอยๆเหมือนกันนะ
อ้าว
รู้สึกลอยๆเหมือนกันคือสารอาหารมันไม่มา
อ่า
มันจะอ่องๆก็เลยบอกว่าทุกคนแบบถ้าจะปักอ่ะอยู่กับหมอ แล้วเรารู้สึกว่าพอแต่ว่าเราปักแล้วเราก็เลยเข้าฟิตเนสด้วยหอมก็เลยใช้เงินเนี่ยนะ จ่ายค่าฟิตเนสที่แพงๆเพื่อให้เราอยากเข้าไปอยู่ในนั้น
กลัวเสียดายเงิน
ไม่ได้ค่ะ
แบบไม่เสียดายเงินเลยคือรู้สึก
ไม่ได้จ่ายค่าเทรนเนอร์
เทรนเนอร์ก็จ่ายจ่ายเป็นหมื่นๆเลย
ทำไมถึงจ่ายแพงอ่ะ
จ่ายหรูๆไงดัดจริตไงเพราะว่าเราเราไปหลายที่แล้วเรารู้สึกว่า
อ๋อจะได้มีแรงบันดาลใจในการอย่างนี้ป่ะ
เฮ้ยมันมันรู้สึกไม่อยากอยู่แต่เราไปจ่ายที่หรูๆเลยเราจะรู้สึกว่าเดินเข้าไปแล้วแบบ เนี่ยมันไฮโซว่ะชีวิตมันไฮโซโอ้คนไฮโซมันทำอย่างนี้มันไม่ทำการทำงานมันอยู่ในในนี้กันแล้วพอมันอยู่ในนี้ได้นานๆอ่ะมันมีความรู้สึกว่าอยากมาที่นี่ทุกวัน
อ๋อ
แล้วถ้าเวลาเราเจอแบบผู้ชายอะเนาะ
อ่ะคุณถามว่าเราหวังอะไรไหม่
อาที่แบบพอเขามีตังค์อ่ะเรารู้ว่าถ้าเขามาที่เนี่ยเขามีตังค์แน่ๆพอเขามายกมาอะไรหน่อยเรารู้สึกว่าเออว่ะมันอาจจะผลได้ผลพลอยได้อย่างอื่นได้ได้หรือเปล่านะ
อันนี้เล่นละครเรื่องอะไรเนี่ย
เออ แต่ว่ามันก็
คุณทำไมคุณคนนี้เขาเขาเขาทำร้าย
มันก็เลย
คุณ
ครับ
มารยาทนิดนึงนะ
เออ
แบบนี้พี่ไม่ถามนะ
นี่
มัน
อ่ะอ่ะแบบแบบนั้นอ่ะ
ดีว่าลาวีมากดีว่าลาวี
อ่ะแบบนั้นถามปะ
ผู้เล่นผู้เล่นเห็นไหมมันอ้องเห็นปะมันอ้องคุณ
ไม่ ไม่มันก็เลยทำให้เราอยากแบบว่ารักสุขภาพตัวเองขึ้นมาเยอะเลย อยากมีร่างทอง
ก็พอพอรู้สึกว่าพอมันมันมีเอวขึ้นมานิดนึงอ่ะ มันก็อยาก อยากจะเห็นที่แบบมีกล้ามขึ้นมาไหมอะไรแบบเนี้ย
มีซิกแพคด้วยไหมชิดชาร์ตอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าไง
น่าจะลำบาก
น่าจะลำบาก
ใช่เพราะแค่นี้ก็เหนื่อยแค่แค่มีเอวเป็นแบบเมพิชนาธไม่ถึงกับเบเบ้
เอาแค่แบบมี เอ
เออ
แสดงว่าสุดท้ายแสดงว่าปีหน้าตั้งเป้าจะมีแฟน
เป็นคนต่างชาติ
หรือมี
มันวนเข้าไม่ได้ไงตี
ไม่ก็ผอมไงสวยผอม
แล้วก็จะไปเรียนอังกฤษด้วย
มัน
เนี่ยหุ่นเสีย
ไง
มันสวยมาตั้งนานแล้วนะแต่มันก็ยังไม่มีใครเอาอยู่เลยนะ
ก็เลยถามว่าปีหน้าตั้งเป้าเราจะมีแฟนใช่ไหมเพราะว่าเราดูแลสุขภาพดีขนาดนี้
อ่ะตั้งเป้าไม่แคบแล้วกันปีหน้าอยากมีแฟนเป็นหมอ
ดู
แคบปะ
ไม่ไม่หนุ่มฟิตเนสมาจีบไหมคะ
มีไหมหนุ่มฟิตเนส
หนุ่มในฟิตเนสมาจีบ
ที่ไปเล่นฟิตเนสไม่ค่อยหนุ่มมากเท่าไหร่
นักร้องอะอดีตนักร้องมาแฟนเราอดีตนักร้อง อดีตนักร้อง
ใครอะตีอดีตนักร้องอะ
เขาบอกบอยภิษณุ
อดีตนักร้องอ่ะ
เรา
มาเชียร์เธอแล้ว
เราสวยเราสวยขึ้นมาเพื่อลดคุณภาพตัวเองเหรอ
บอย
ไม่ได้คือบอยภิษณุไม่ผ่าน standard ด้วยซ้ำอ๋อ American standard เลยนะชักโครกนะ
แล้วแบบ ไหน
ไม่เขาดับฝันเขาเลยนะเธอเขามามาจิ้นกันนะเออ
เออเวลาคนเข้ามาเมนว่าเอออยากให้พี่หอมไปดูแลพี่บอยหรืออยากให้
ดูแลบอย
อ่า
คู่กันเนี้ยเรา
คือเขาอ่ะเขาก็คงรักบอยแหละอยากให้บอยทานอาหารดีๆทานอาหารเหลา แต่คือเราอ่ะมันลงไปทานของแบบนั้นไม่ได้จริง
อ๋อเหรอ
ในทำเนียบ history หอมไม่มีทรงอย่างนี้มาเลยนะ
แต่เขามีซิกแพคนะเพราะเราเป็นคนชอบผู้ชายร่างทอง
เขามีแค่ซิกแพคอย่างเดียวค่ะนอกนั้นอย่างอื่นเขาไม่มีเลย
อะไรเธอ
เนี่ยพูดไปเดี๋ยวเขาก็น้อยใจอีกเนี่ย
เออ
มึงยังไม่ชินอีกหรอบอย
ก็คือยังไงก็ไม่ได้ผีผลักยังไงก็ไม่ได้ไม่มีทางแน่นอน
เขาชินแล้ว ไม่ได้ไม่ต้องคิดว่าจะผีผลักหรือว่าลงเรืออะไรเลยไม่มี
อ่าไม่งั้นฝากถึงคอมเมนต์ที่คนจะมาเมนเชียร์ฟ้อง
ขอบคุณขอบคุณที่เชียร์แต่ถ้าใครเชียร์อีกอ่ะจะให้ฝ่ายกฎหมายดำเนินการ
เฮ้ยตายแล้วโหดไปเธอ
เออ เริ่ม
โหดร้ายเกิน
โหดกัน
เออ
ถือว่า อันนี้คือโอ้โห หยาบกับหอมมากอ่ะเออ
เออสเปคเราเป็นยังไงคือต่างชาติไหม
หรือหรือว่าต้องให้เชียร์คนไหนให้เชียร์คนไหนเราจะได้แบบว่าจิ้นจิ้น
เชียร์คนไหนเหรอเจฟซาเตอร์ ไมกี้
เออ
ไม่กี้ได้ไหมคนไหม
ไม่ต้องเชียร์เออ
กระทิง
กระทิงกระทิงกับมิกเฉลิมศรีเป็นยังไงเล่าสิ
โยเกิร์ตแต่กับกระทิงอ่ะ
โยเกิร์ตกับกระทิงเหรอ
ไม่ตอนนี้มีเฉลิมศรีนำไงเขาไปขึ้นคอนเสิร์ต
โอ้ยให้เขาแย่งกับโยเกิร์ตไปก่อน
ถ้าแต่เห็นพี่อ๋อมบอกว่าเรียนภาษาอังกฤษด้วยนี่คือต้องมุ่งไปแบบเพื่อจะคุยกับต่างชาติ
สายบอลเลย
ใช่ก็อยากจะ smoke English ให้เป็นเออ speak English เอ
เออ
อ
ก็คือต่างชาติก็ไม่ติดใช่ไหม
ไม่ติดเลยต่างชาติ welcome เขาจะได้แบบอยากได้คนที่ไม่รู้จักเราอ่ะ